นะคะ สีเขียวข้างหน้า คนถือธงคุ้นๆนั่นน่ะ
ติดอะไร การจราจรติดขัด
ติด ติดแม่ค้าค่ะ สีส้มแป๊บหนึ่ง อย่าลืมยิ้มนะคะ
เออต้องยิ้มทุกตลอดลูกยิ้มหน่อยค่ะเออ
สวยมากเลยร่างกายแข็งแรง
สวัสดีค่ะ เสือยิ้มยากหน่อย
รวยมาพรุ่งนี้ก่อน
อาสามสาวยิ้มค่ะหนึ่งสองสามยิ้มแป้ง
ปลายปิดปลายปิด
โอเค เดิน
จะเป็นตลาดอะไร
สีส้ม ซ้ายขวาซ้ายสีส้มสีม่วง นี่ซ้ายขวาซ้ายด้วย ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา ขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้าย ข้างหลังไม่ได้ยินเสียงกลอง ก็จะเดินเงียบๆหน่อย อู้พี่สีฟ้าสวยมากเลย สีฟ้าสวยจังเลย ค่ะ โอ้โห สีฟ้าทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะ โอ้โห สีฟ้า สีฟ้าสุดท้ายเด็กสวย เสียงกลองไปก่อนแล้วค่ะ ครับ เอาตังค์มาซื้อขนมด้วยเปล่า มาตลาดอ่ะ
แต่หนูเคยพา พาพี่มาตัด
อ่ะ อ่ะ เดิน ซ้ายขวาซ้ายด้วย ซ้ายขวาซ้ายด้วย
เราเคยไป
ไปไหน
ไป
ไปตลาดอ่ะเหรอ
พาพี่ไปตัด
ฮะ นี่คนในชุมชนก็เอ็นดูเด็กๆ โอ้ย เห็นไหมคะ สีฟ้า อ่า สีฟ้าน่ารัก เอ อ่ะบ๊ายบายด้วยค่ะ บ๊ายบายด้วย มีเสียงตบมือ มีเสียงตบมือให้ด้วย เดินผ่านชุมชนตลาด พระเอกมา <laughs> ขวัญใจประชาชนจริงๆเลย ขวัญใจประชาชน สีฟ้าเป็นขวัญใจประชาชนค่ะ ได้เสียงปรบมือด้วย
แต่เขายิ้มจริงๆนะเด็ก
<laughs> ถ่ายข้างหน้าหน่อย เอ้ยขวัญใจจริงๆเลย ขวัญใจชุมชนค่ะ สีฟ้าเกลียวกราว อันนี้สี สีม่วง สีม่วงมีเซลฟี่ด้วยนะ
ขาไปไหน
เออไป
สีม่วง สีม่วงสดใส เสียงกลองเราเบา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กทมค่ะ ที่โรงเรียนกทมค่ะ ถ่ายด้วย อ่ะเด็กๆยืนยิ้มก่อนลูกยิ้มยิ้ม นี่สีส้ม รณรงค์ยาเสพติด มาสีม่วงมา เขาควงราคาด้วยนะ ต้องเดินไปข้างหน้าก่อน เดินข้างหน้าก่อนถ่ายข้างหน้าก่อน ถ่ายข้างหน้าก่อน สีเขียว อ้าวศูนย์เด็กศูนย์เด็ก ขออนุญาต ซ้ายขวาซ้าย มีรอขบวนด้วย <laughs> สามรอบเลยเหรอ เล่นทั้งวันค่ะ เดินเสด็จอ่ามาแล้ว กรุงเทพค่ะ ส้ม ต่อด้วยสีม่วง คุณครู <laughs> สวัสดีค่ะ สีม่วง โอ้สีม่วงเดินเป็นแถวดีนะเนี่ย
ซ้ายขวาซ้าย
นี่เสียงดังตอนท้าย โอ้ เสียงดังตอนท้าย อ่า สุดท้ายเป็นสีนู่นนั่นผอ สีฟ้า ท่านผอมาพร้อมกับสีฟ้า สีฟ้าแบบเงียบๆ เข้าโรงเรียนค่ะ สีฟ้าไม่ได้ยินเสียงกลองเลยนะ
พี่โดเหรอ
ขนตายาวมาก
ปลาที่สาม
อ่า เข้าในโรงเรียน เต้นสนุกสนุก นี่เข้าแล้ว ข้างหลังไม่ได้ยินกลอง สีฟ้า สีฟ้าเท่ นี่รู้หลิสีฟ้า
ขอเชิญท่านประธานนะคะ